เรื่องเล่าไปเที่ยวไปกินวันนี้พาไปจังหวัดนครพนมกันนะครับ จะพาไปที่วัดพระธาตุเรณู ซึ่งเป็นวัดพระธาตุประจำของคนที่ ก่อนจะไปชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และหากยังไม่ติดตามกด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ วัดพระธาตุเรณูอยู่ที่อำเภอเรณูนครจังหวัดนครพนม มีองค์พระธาตุเรณูซึ่งมีลักษณะเป็นเจดีย์สี่เหลี่ยม มีซุ้มสี่ด้าน ภายในเป็นโพรงบรรจุพระไตรปิฎก พระพุทธรูปทองคำ พระพุทธรูปเงินของมีค่า และเครื่องราชกุฏภัณฑ์ของ
อ่า ตั้งใจตั้งใจนะครับกราบขอท่านก็ขอให้มีความงอกงามเจริญรุ่งเรือง
พญาเจ้าเมือง พระธาตุเรณู
นะครับมีลูกศิษย์ลูกหาเต็มบ้านเต็มเมืองก็แล้วกันนะครับจะได้
เป็นพระธาตุประจำของคนที่เกิดวันจันทร์ เชื่อว่าใครไปนมัสการ
มีวัตถุทาง นะไปบูชาในความดีของทางพระสงฆ์ก็ได้
จะได้รับอานิสงส์ ส่งผลบุญให้มีวรรณะงดงามผุดผาดดังแสงจันทร์
นะครับ วันนี้ก็หลายท่านหลายคนหลากหลายนะครับที่เดินทางเข้ามากัน
จะเป็นที่ต้องตาต้องใจของผู้คนในความงามของผิวพรรณนะครับ
ใกล้ไกลก็สุดแท้แต่เป็นญาติธรรมเป็นกัลยาณมิตร
ที่นี่ตรงนี้บริเวณนี้ก็คือพระธาตุเรณูนั่นเอง
พระสงฆ์องค์นะครับ อันนี้ก็ในนามของทางพระพุทธเจดีย์สุทธิในบุญนะครับคุณ คุณคุณแม่เขียว
ส่วนด้านหน้าของพระธาตุก็จะมีเอ่อนิทรรศการประจำเกี่ยวกับวัฒนธรรมและก็สินค้าโอท็อป
คุณแม่ เนาะ เจดีย์ก็จะมีสาคม นะจังหวัดอุบลราชธานีสองร้อยบาท
ภาพพื้นเมือง เพราะว่าเรณูนครเนี่ยเป็นที่ร่ำลือ
โรงเรียนการคุณพระสงฆ์ท่านคุณ
ด้านวัฒนธรรมศิลปกรรม
พระสงฆ์
แล้วก็
นะครับ
หัตถกรรม เครื่องแต่งกาย การฟ้อนรำ
จังหวัด
การบูชาพระธาตุเรณูก็
จังหวัด
เอ่อ บูชาด้วยข้าวตอก น้ำอบ ข้าวเหนียวนึ่ง ดอกไม้สีเหลือง ธูปสิบห้าดอก เทียนสองเล่มนะครับ
ครอบครัวนะครับครอบครัวกัน นะครับ
บริเวณด้านนี้ที่เป็นพระธาตุเนี่ยเรามากราบขอพร ให้เรามีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดจะสมปรารถนาตามที่เรา ปรารถนาต้องการจะให้เป็น อย่าลืมไปนะครับ ถ้าไปเที่ยวนครพนมจะต้องไป โดยเฉพาะคนที่เกิดวันจันทร์ เรามาเวียนรอบพระธาตุสามรอบ
ได้
แล้วก็
ความ
จุดธูป
ขอ
แล้วก็ถวายของตามที่กล่าวไปสักครู่นี้
และ
เราก็จะได้
ที่
ผลสำเร็จแห่งบุญกุศลที่เราได้มากราบนมัสการพระธาตุเรณู
นะครับรู้สึก อยู่กับคนเป็นล้านก็
เราจะพาท่านเดินรอบแล้วก็ชมทุกส่วนของพระธาตุเรณูว่า
นะครับ อันนี้ก็ในนามของบริษัทโต้
มีความงดงามขนาดไหน
นะครับออโต้เทคนะบริษัท
งดงามมากๆเลยนะครับ ที่
ออโต้เทคจำกัด
พระธาตุเรณู
คุณประดิษฐ์
นครแห่งนี้
หลาหมื่น
หลังจากนั้นแล้วเราก็จะไป ชม ที่โบสถ์นะครับ ซึ่ง ที่พระอุโบสถเนี่ยประดิษฐานพระองค์แสน ซึ่งเป็นพระพุทธรูปทองคำศิลปะแบบลาวปางสมาธิ พระคู่บ้านคู่เมืองของอำเภอเรณูนคร มีพุทธลักษณะที่งดงามมากๆ เราพาท่านมากราบสักการะ และขอพรจาก พระองค์แสน ซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมาก ที่ ชาวบ้าน อำเภอเรณูนคร นับถือและมากราบขอพรอยู่เนืองๆ ตรงบริเวณ ด้านนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง ของ พระธาตุที่เราจะ มาเยี่ยมชมหลังจากที่เรา กราบสักการะพระในโบสถ์เราก็จะกลับมา เดินเวียนเทียนกัน นะครับ รอบพระธาตุ เพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเราเอง
ตรงนี้ก็
เอาละครับ
ได้มีทางท่านผู้ใหญ่ใจดีคุณพ่อใจบุญนะครับ
วันนี้ก็คง พาชม
คุณพ่อสอน
อีกวัดหนึ่งที่สำคัญของ
บุญทิพย์และครอบ
นครพนมคือวัดพระธาตุเรณู และมากราบสักการะหากใครคนที่เกิดวันจันทร์ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ